รองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเดินทางศึกษาดูงานโครงการคัดแยกขยะเปียกเพื่อจัดทำปุ๋ยหมักในกล่องคอนกรีตตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บ่ายวันนี้นายวิจารณ์ สิมาฉายา รองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยนางสาวเยาวณีสุทธิพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดจันทบุรีได้เดินทางมายังสำนักงานเทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์เพื่อศึกษาดูงานโดยมีนายณัฐวัฒน์เรืองชัยโชคนายกเทศมนตรีตำบลพลับพลานารายณ์พร้อมคณะผู้บริหารให้การต้อนรับ ทางนี้ทางคณะที่ได้เดินทางมาได้ร่วมรับฟังการดำเนินงานของทางเทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์เกี่ยวกับโครงการคัดแยกขยะเปียกเพื่อจัดทำปุ๋ยหมักในกล่องคอนกรีตตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีนางสะอาดอุดมศรีลาภรองนายกเทศมนตรีตำบลพลับพลานารายณ์เป็นผู้บรรยายที่มาของโครงการ จากนั้นด้านรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้กล่าวขอบคุณที่ให้การต้อนรับและได้กล่าวคำแนะนำถึงแนวทางการดำเนินงานตามพระราชดำริพร้อมทางได้ลงพื้นที่ในสถานที่จริงภายในศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการกำจัดขยะและบำบัดน้ำเสียตามแนวพระราชดำริภาคตะวันออกจังหวัดจันทบุรี ทั้งนี้ทางรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ร่วมลงมือปลูกต้นจันทร์พร้อมถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกในระหว่างการศึกษาดูงานครั้งนี้ด้วยค่ะ